สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนโปรแกรมเพื่อทำงานซ้ำๆหรือทำงานวนรอบค่ะ คำสั่งวนซ้ำ ในการเขียนโปรแกรมบางครั้ง ผู้เขียนโปรแกรมต้องการที่จะประมวลผลกลุ่มของคำสั่งชุดใดชุดหนึ่งซ้ำกันหลายครั้ง แทนการเขียนกลุ่มของคำสั่งเหล่านั้นซ้ำกัน ซึ่งในการเขียนโปรแกรม Python มีคำสั่งวนซ้ำดังนี้ 1. แบบ while loop 2. แบบ for loop ซึ่งจะช่วยให้การเขียนโปรแกรมกระชับมากยิ่งขึ้น คำสั่ง while loop โปรแกรมจะทำงานชุดคำสั่ง while ไปเรื่อยๆ หากเงื่อนไขที่กำหนดเป็นจริง และหยุดการทำงานเมื่อเงื่อนไขเป็นเท็จ เพื่อให้เข้าใจการทำงานของ while มากขึ้น เดี๋ยวเราลองทดสอบเขียนโปรแกรมตามตัวอย่างต่อไปนี้ ตัวอย่าง เขียนโปรแกรมเพื่อแสดงตัวเลขจำนวนเต็มโดย n คือจำนวนเต็มบวกใดๆ เดี๋ยวเรามาดูแผนผังกันค่ะ เราก็จะเริ่มโปรแกรมนะคะ และสร้างตัวแปรขึ้นมาเพื่อรับจำนวนรอบ ขั้นตอนที่2นะคะกำหนดตัวแปรเขาขึ้นมาค่ะ ให้มีค่าเท่ากับ 0 เพื่อใช้สำหรับเป็นตัวนับในการตรวจสอบเงื่อนไข ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ โปรแกรมจะทำการตรวจสอบเงื่อนไข ว่าเขาน้อยกว่าหรือเท่ากับ n หรือไม่ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงนะคะ ก็จะทำในขั้นตอนถัดไป ก็คือเขาจะบวกเพิ่มอีก 1 แล้วก็จะวนซ้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าตรวจสอบแล้วว่าเป็นเท็จ โปรแกรมก็จะจบการทำงานทันทีค่ะ เดี๋ยวเรามาทดลองการเขียนโปรแกรมดูนะคะ อันดับที่ 1 ก็คือประกาศตัวแปรขึ้นมา กำหนดเป็นตัวแปร n เท่ากับตามด้วยชนิดข้อมูลนะคะ เราจะรับเป็นจำนวนเต็มก็จะใส่ int ลงไปนะคะ วงเล็บ ตามด้วยคำสั่ง input เพื่อที่จะให้มันแสดงข้อความขึ้นมาก่อน ก่อนที่เราจะกรอกจำนวนรอบลงไป ครูก็จะพิมพ์เป็น enter your number บรรทัดที่ 2 ค่ะ ประกาศตัวแปรเขาเพื่อให้มีค่าเท่ากับ 0 บรรทัดที่ 3 ใส่คำสั่ง while ตามด้วยเงื่อนไข ตัวแปรเขาน้อยกว่าหรือเท่ากับ n จะสั่งปริ้นหรือจะแสดงผล โดยที่เขาเท่ากับเขาเพิ่มทีละหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูการแสดงผลของมันกันนะคะ เราก็กดปุ่มที่ run เรากรอกจำนวนรอบลงไป เท่ากับ 3 เมื่อเรากด enter มันก็จะแสดงผลดังต่อไปนี้นะคะ 0 1 2 3 แล้วก็จะรันตัวเลขไปนะคะ จนไปถึงตัวเลขที่เรากำหนดก็คือ 3 เรากรอกเลข 5 ลงไป ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าไม่เป็นไปตามเงื่อนไขล่ะ เรากรอก-1ลงไป ถ้าไม่เป็นไปตามเงื่อนไขหรือเงื่อนไขเป็นเท็จนะคะ มันก็จะไม่แสดงผลใดๆทั้งสิ้นก็คือจบการทำงานเลย โดยที่ไม่มีการแสดงผลออกมานั่นเองค่ะ คำสั่งการวนรอบแบบ for loop ในคำสั่งการวนรอบชนิดนี้ มีรูปแบบที่ผู้ใช้จะเป็นผู้กำหนดจำนวนรอบทำให้การทำงานมีขอบเขตแน่นอนว่าจะให้ทำงานกี่รอบ โดยในภาษา Python นั้นเราสามารถใช้งานคำสั่ง for loop ได้หลากหลาย รูปแบบการใช้คำสั่ง for loop รูปแบบที่ 1 ใช้คำสั่ง for เพื่ออ่านค่าอักษรในข้อความที่กำหนด แบบที่ 2 ใช้คำสั่ง for เพื่ออ่านคำใน list แบบที่ 3 กำหนดจำนวนการวนรอบผ่านฟังก์ชัน range เพื่อทำคำสั่งใน for loop โดยฟังก์ชัน range จะเป็นการไล่ลำดับตัวเลขจาก 0 ไปจนถึงค่าตัวเลข ก่อนที่จะถึงค่าที่ป้อนให้กับฟังก์ชัน เดี๋ยวเราไปดูการทำงานในแต่ละรูปแบบกันค่ะ มาดูตัวอย่างแบบที่ 1 นะคะ การใช้คำสั่ง for เพื่ออ่านค่าอักษรในข้อความที่กำหนด บรรทัดที่ 1 ค่ะ for ตามด้วยตัวแปร letter in password เพื่อให้โปรแกรมวนอ่านค่าอักษรทีละบรรทัด ของข้อความ password บรรทัดที่ 2 ค่ะ สั่งแสดงผลด้วยคำสั่ง print ตามด้วยตัวแปร letter มาดูการแสดงผลค่ะ คลิกที่ปุ่มฟังก์ชัน run เราจะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะทำการวนอ่านทุกตัวอักษรของ password และจบการทำงาน แบบที่ 2 ค่ะ เป็นการใช้คำสั่ง for เพื่ออ่านค่าใน list เรามาดูบรรทัดที่ 1 ค่ะ เป็นการประกาศตัวแปร friend เพื่อเก็บค่าข้อมูลแบบ list บรรทัดที่ 2 ค่ะ for ตามด้วยตัวแปร words in friend บรรทัดที่ 3 นะคะ จะเป็นการพิมพ์ตัวแปร words นะคะ กดปุ่ม run ค่ะ โปรแกรมก็จะทำการวนรายชื่อที่อยู่ภายใน list ทีละบรรทัดค่ะ แบบที่ 3 นะคะกำหนดจำนวนการวนรอบผ่านฟังก์ชัน range บรรทัดแรกค่ะ เปิดคำสั่งด้วย for ตามด้วยตัวแปรค่ะ ในตัวอย่างกำหนดให้เป็น index in range บรรทัดที่ 2 ค่ะ พิมพ์ค่า index ตั้งแต่ 0 ถึง 2 แล้วก็จะสั่ง print ค่า index นะคะ กดปุ่มที่ run ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็จะเป็นการพิมพ์ค่า index ตั้งแต่ 0 ถึงค่า 2 ทั้งหมดจำนวน 3 ค่าด้วยกัน นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถกำหนดช่วงของการไล่ค่าตัวเลขในฟังก์ชัน range ได้ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนค่า range ในบรรทัดที่ 1 นะคะ ก็จะเอาเป็น 3 ถึง 6 กด run ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็จะเป็นการพิมพ์ค่า index จาก 3 ถึงเลข 5 ค่ะ สรุปการใช้งานคำสั่งวนซ้ำ การใช้งานวนซ้ำมี 2 แบบ แบบที่ 1 คำสั่ง for loop แบบที่รู้จำนวนในการทำงานซ้ำที่แน่นอน แบบที่ 2 แบบ while loop แบบที่ไม่รู้จำนวนครั้งในการทำงานซ้ำ จำเป็นต้องตั้งเงื่อนไขในการทำงาน ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จก็จะหยุดการทำงานทันทีค่ะ สุดท้ายนี้นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ